คลิปนี้มาเรียนรู้คำศัพท์ Katakana สำหรับเตรียมสอบ JLPT N1 และยังสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะ มาฟังแล้วก็ฝึกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 駅までのアクセスวิธีเดินทางไปยังสถานี 問題解決のアプローチการเข้าถึงวิธีการแก้ไขปัญหา 面接のアポを取る面接のアポイトを取るนัดสัมภาษณ์งาน インパクトのある名前ชื่อที่น่าดึงดูดน่าสนใจ和風にアレンジจัดทำให้เป็นแนวสไตล์ญี่ปุ่น危険なエリアสถานที่ที่อันตรายエリートを育てるเลี้ยงดูแบบคนชั้นนำแบบคนหัวดีนะคะเอลิโตจะพูดถึงคนที่แบบหัวดีオプションをつけるเพิ่มออปชั่นเวลาไปเที่ยวหรือซื้อทัวร์อย่างเงี้ยนะคะキャリアを積むสั่งสมความสามารถประสบการณ์ในหน้าที่การงานグローバルな考え方วิธีคิดแบบอินเตอร์แนวคิดแบบอินเตอร์特殊なケースเคสพิเศษกรณีพิเศษที่แบบเป็นเคสหรือเป็นเรื่องพิเศษนั่นเองนะคะコンスタントに続けるต่อเนื่องแบบมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง感動的なシーンฉากที่น่าประทับใจซาบซึ้งใจ勤務のシフトกะการทำงานคนที่ทำงานเป็นกะก็จะใช้คำศัพท์นี้นะคะในภาษาญี่ปุ่นセキュリティの強化การทำให้ความปลอดภัยแข็งแกร่งขึ้นมั่นคงขึ้นนะダイナミックな動きการเคลื่อนไหวแบบเข้มแข็งダイレクトに伝えるบอกตรงไปตรงมาหรือแจ้งหรือกล่าวแบบตรงไปตรงมาデリケートな性格นิสัยอ่อนไหวง่ายนิสัยแบบบอบบางトータルの金額จำนวนเงินทั้งหมดニーズに応えるตอบสนองความต้องการคำนี้มักจะพบเจอตามบทความนะคะ商品のパッケージแพ็กเกจของสินค้าหรือการบรรจุภัณฑ์สินค้า 重要なポストに就くได้รับตำแหน่งสำคัญหรือหน้าที่สำคัญมอบหมายให้ได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบในการทำงานนะคะ世界をリードするนำทั่วโลกเป็นผู้นำที่นำประเทศอื่นๆหรือนำบริษัทอื่นๆตรงนี้นะคะจะใช้คำนี้レジュメを作るทำเรซูเม่หรือประวัติการทำงานนะคะก็จะทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองคำนี้โรแมนติกนะ雰囲気บรรยากาศโรแมนติกワンパターンな料理อาหารแบบเดิมๆซ้ำๆใครชื่นชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ